กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงปาวอาสมองสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซ่อง น้องคำนำโชคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เราเอาโทรศัพท์เพิ่นมาถ่ายคลิปให้เนาะ
สบายดีพี่น้อง
<coughs> หลังจากแบบว่าอยู่เฮือนก็ลูกเพิ่นไห้เนาะไห้ตลอดเลย แม้แต่สิซักผ้าอ้อมอิหยังก็จนบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยก็เลยเอาอันซ่องน้องมาถ่ายก่อน กะผากเบิ่งผากส้มเพิ่นให้เด้อพี่น้องเอ้ยลูกยังอ่อนยังน้อยเนาะ กะบรรลูกเพิ่นใหญ่จักหน่อยพุ่นแหละพอป้าได้หยังได้พุ่นแหละเพิ่นจังสิได้ถ่ายคลิปแบบว่าปกตินะพี่น้องเอ้ย ก็ผากเบิ่งผากส้มเพิ่นไปก่อนเนาะตอนนี้ก็ น้องอัน น้องบิวเพิ่นเอามันมาเอาเผือกเอามันมาสู่กินเนาะมาสู่กิน ยายก็ว่าเอาหนึ่งบักอื้อมาสู่กินให้ดูว่าซั่นหนึ่งบักอื้อดำบักลายนะว่าซั่น มีแต่กินกับกินพี่น้องเอ้ยหาก็กินบักโม่ไปหาก็แล้วมีกินอีกแหละ กินกับกินเฉพาะน้องบิวจังอ้วน กินมันแน่กินบักขามแน่อ้วนบักขามพี่น้อง บ่ตายนะพาร้านไปซื้ออันนั้นนะ แนวลบแผลเป็นน่ะห้านบ่าวแววห้านทันหมอแววน่ะ
อืม
เอามาทาเลยตอนนี้น่ะ เพราะว่าคันมันดีแล้วมันทามันบ่ลบได้
ให้มันเป็นเยอะนะให้มันมีบ่อนไม้สามตาแล้ว
คันทาตอนนี้น่ะมันสิบ่ลบมันสิบ่มีดำๆหั้นเด้มันก็สิ
อีฉี่ตาตะกี้เป็นแบบที่แหละ
อ๋อ
พี่น้องเลย มีตาอีกแล้วนี่แหละ
<laughs> มีตาเทิงๆวะ
นี่ฮะแหละมีสีตา
บ่ตายว่าเพิ่นเลี้ยงตะกี้นั่นร้านเพิ่นน่ะอุ้มลุ่มอยู่คือหมอนเนี่ยว่าซั่น
มัน
แม่นอยู่เฮาก็เชื่ออยู่พี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้ก็ยังจักหัวจักแอวอยู่ไสสงสัยอยู่คอแอวเพิ่น
กี้อัน
มันกุมลมอยู่จะคือคอนพระนี่พี่น้องตะกี้
<laughs>
ตะกี้หาอันมันผัดขาวๆดอนๆได้น้องวิวหาตะกี้แล้วขาวๆ
อืม
ผมกับดำๆจะคืออัน
ย่างก็กระรึกกระดักกระรึกกระดักอยู่อย่าคือดูบ่วง
<laughs>
บัดแล้วใหญ่มาเลยผัดดำน้องวิว
อืม กระเดกกระดักกระเดกกระดักว่าซั่นเพิ่นอันนั้น พอน้องบิวมากินมันนี่มาไว้ เอิ้นพอน้องบิวมากินมันพี่น้อง กินต้มกินหนึ่งมันหนึ่งมันหนึ่งหมักอื้อนี่
โอ้สบายดีพี่น้องมาเด้อกินหนึ่งมันนำกันเด้อ
นั่งเลยนั่งเลยน้องบิวคือบอกเก้าอี้ไปนั่งแน่ลูก
ปาดเนาะ หนึ่งมือเนาะ
<coughs> แม่นหนึ่งหมักอื้อใครอยากกินน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลนำ
คือบ่ นางแม่
บอง
คือกันกับแม่บ่
อยากคล้ายๆอยู่แต่ว่าพ่อน้องบิวน่ะอยากคือพ่อว่ะ
ว่าเขาพอ
บ่ตาน่ะสิคือแต่ตากับจมูกอะไร
บาดยาง
<coughs> แต่โครงหน้าน่ะเราอยากคือพ่อแล้วได้
ย่างก็คือบ่ตาย
แต่โครงหน้าอันนี้เราจะคือพ่อเรา จะคล้ายๆคือนะคือแม่คือพ่อ
ข่อยเลี้ยวใกล้ๆข่อยว่า
<coughs>
พ่อว่าตายมายังเนาะบัดมาใกล้ๆเพิ่นแม่นบ่าวตาย
<laughs> แม่นบ่ แม่นตาผาตาลอยบ่จักยาย
พ่อน้องบิวค่ะเพิ่นเป็นคนอันต่ำๆเนาะ เพิ่นบ่สูงคือบ่าวตาย
แม่น เพิ่นได้แนวยาย
แก้วบ่
แม่น
<coughs> มันแก้ว
มันแก้วมันเหลียด
เออ
หือ
มาจะเอาเงิน สีดำ
อัน มานะ ยาแล้วน้องอันเนยเอามาเรียก เสียงรถเราคือคักแท้น้อ <coughs>
รถวัยรุ่น
มันวัยรุ่น
สิ่งปันวัยรุ่นเลย ตอนนี้เพิ่นกำลังกินเผือกกินมันอยู่พี่น้องเอ้ยน้องบิว
โอ้มันเนี่ยมันอื้อนี่กับมันเนาะยอดเลย
แม่นบักอึกับมันได
อันก็ว่าสิอยากได้แผ่นอันนั้นให้
<coughs>
พอน้องบิวค่ะมันสบายปิดเองเปิดเองมันจะง่ายดี
เออ
แม่นกลางคืนมันก็เปิด
แม่น
บ่อันน้อยหรืออันใหญ่อันนั้นน่ะ
ธรรมดามันหุ่ง
อันแผ่นเท่าไรเฮ้ยในตัว
ที่ว่าอันกลางคืนแล้วมันเปิดเองบ่
เป็นหน้าปล่อยเงิน
เออกลางเว้นแล้วแบบว่ามันสากบ่สากแสงแดดนะ
แม่น
โซลาร์เซลล์พลังงานโซลาร์เซลล์
อ๋อมันสิสากแสงอากาศเนาะแสงแดดเนาะ
เออ มันใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพราะว่ากลางเว้นมันจะมีมันจะสากมันจะมีหลอดเก็บไฟที่ว่า
กลางคืนแล้วมันสิเปิด
อันน่ะพอ
คำทำได้มันก็
คือดีแท้
คำทำได้มันก็หุ่ง
เพิ่นอยากได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่นาเพิ่นน่ะบ่มีไผพา
อยากได้ให้พอน้องบิวบ่แพงดอก1,500
อื มอือๆๆเพิ่นบ่มีไผพาเนาะงมเมิดอยู่ตามห้วยตามห้องน่ะ
แม่น เมื่อตามเป็นตามเกิดอยู่ผัดอยู่ผู้เดียวน้องบิวก็บ่ลงไปนอืนนำพ่อ
อ ม ให้ลงไปนอนเถียงนาไปเลยน้องบิวกัน
บ่ลงเพิ่นว่า อยู่น้ำยาย
อืม
เวลาเขาไปหันมานี่ก็มันบ่หุงบ่หยังขโมยก็ละเกือหลักเอาไก่เอาเป็ดเพิ่นต้นเพิ่นอยู่
เออหลัก
เอามีหลากบ่
นี่แล้วก็มันหุง
มันกลางค่ำกลางคืนเนาะ
แม่นก็มันหุงมันแจ้งก็มันสิเห็น
อัน คันเฮาลาใจหน่อยหนึ่งมันก็อยากมีปัญหาแบบเออมันก็เสียเห็นมันเสียมันนั่นอยู่คันแนมกำกับนำแหน่ก็ บ่ค่อยเสียปานใด
เออเพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ย
ใจครับ
เพิ่นอยู่พู้นแหละน้ำใช้เพิ่นก็บ่อึดดอก
บ่อึด
มีแต่น้ำกินนั่นแหละเพิ่นก็เอาอยู่พี่ลงไปบ่
น้ำกินก็มาเอานะแม่
อืมมาเอาอยู่เทิงลงไว้
อืมแต่เพิ่นน่ะบ่ค่อยได้อยู่เถียงดอกพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดการเฮ็ดงานพู้นแหละเฮ็ดเดี๋ยวนี้เพิ่นก็นั่งก่อห้องน้ำให้น้าเพิ่นอยู่
ไปหารับจ้างระบายกินนี่แหล้วเฮ็ดไม่ได้แหละก็
เป็นจั่งใดไปเกี่ยวข้าวเขาเจ้าให้จักสอบ
พระเจ้าหายเจ็ดชอบ
โอ
เพิ่นน่ะแล้วไป้เฮ็ดบ่แม่นไปเกี่ยวข้าวนำ
ไป เฮ็ดนำกัน
หลายอยู่นาเขาเจ้าน่ะ
ข้าเจ้า
ก็หลายเติบอยู่หากแต่ว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันก็
หวานป้าเมียนซื่อๆ
รวมทั้งหมดก็ได้อยู่ 28สอบ
รวมทั้งเบิดน่ะ ได้28สอบเขาเจ้าให้7สอบ
ปัน
เขาเจ้าก็ได้21สอบเนาะ
ปันให้ตะเบาแหน่ปันให้
สามพูด
สามพูดแล้วก็
นะบ่าวเพิ่นแน่พอเฒ่าแน่
ให้ตะเบาแหน่แล้วก็ให้ตะเบาหำแหน่
แล้วเหลือมาเรือนจักสอบซะ
8 ศอก
8สอบ
อื
ปันกันเหลือค่า
ม
หน้าเพิ่นก็ เอาสามสอบ
โอ
เพราะว่าอย่างตัวนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดแต่ก็ไปเฮ็ดนา
้
ไปวานเมียน
โคกนานั่นเพื่อว่า
อ
ว่า
ย่านน้ำท่วมเด้
ืมอืมๆ
บัดพอนะเวลาเฮ็ดนาแซงก็เอาเจ้าของนาตัวนั้นก็มาเฮ็ดนำกันกับเฮาคือเก่า
อืมปีนี้สิหว่านบ่ปีนี้
แม่นแหละ
ว่าท่านแหละ
หว่านก็คือบ่ไถนาหุดไว้ก่อน
บ่
ก็ว่าสิไถอยู่หักเท่าแต่ว่า
เพิ่นว่าสิอันนั้น
ให้หญ้ามันตายแล้วเราก็มาไถหว่านบัดนี้
ก็ว่าอยู่หักแต่ว่าสิลงไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นก่อนก็ได้ลงไปพุ่นก่อนก็ได้
ไทยแม่นจักหาหกมื้อแล้วก็พอดีมันเน่าแล้วก็พอดีอันไทยอันหวานโลก
เพื่อฮอดเวลาเฮาจังขึ้นมา
เมื่อย เช้าอยู่ไหววะ
เพราะว่า เฮาเฮ็ดนาแซงหากะ
ไป
ส่ำกันกับเฮาแต่งเองก็หว่านเอาแล้วก็เล่นปุ๋ยแหน่น้อยหนึ่งเนาะมันจะได้ผลประโยชน์
อื
ได้สมควรอยู่
มเพราะว่าอันน้ำนี่เราดูดเอาในห้วยบ่หรือแนวใด
น้ำคลอง
น้ำคลองน้ำมาแต่อันห้วยบัก
น้ำไทยไทยผ้า
ห้วยบัก
อ๋อ
บอนห้องหมอหมดเลย
ทางหลังของหมอได้อ่างหลังของหมอฮะ
เพราะว่าเขาเจ้าสิเป่งมาให้แม่นบ่
แม่นแหละ
โอ
เพราะว่ามีไดชลประทานอยู่เครื่องหนึ่งอยู่ในหันที่ว่า
้ อื
เขาสูบน้ำขึ้นมาให้อยู่
ม โดยเพิ่นเว้าเรื่องเฮ็ดนาแซงพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดนาแซงปีนี้รูปเนาะปีนี้เนาะคันแม่นหว่านก็สิได้ข้าวบักหลายบ่จ๊ะ
คุมเฮ็ดนาแซง เออคันว่านฮะก็สิโอ้ได้อยู่
โอ้ย บอกให้มันดำเอาก็ได้
โอ้ยมันก็รีบเบิดกันนี่เบิ่งนี่มันหน้าอุ้ยนี่มันไม่หันมา
น้ำท่วมมัน
มันยังน้ำท่วมบ่
น้ำท่วมกำลังมันมาน
มันมาท่วมอยู่ประมาณ
หมากมันรีบเบิด
อันสองเทื่อนะมันมาแส่ช่วงเมื่อกี้นี่เด้
เวลาอันมันหมิ่นแถวออกมาเลยน้ำมาท่วม
อืมแต่ว่าบ่ได้ท่วมบ้านแต่ท่วมนาเนาะนามันสิอยู่ต่ำ
เออ
โอ้แม่นๆ
กว่า
คือ
ท่าน
อื
วางช่วงเมื่อกี้นี่ใน
ม
บ้านเฮาคันน้ำมัน
วันในเถียงหันในตารางเถียงกันอย่างไปประมาณเพียงหัวเข่านี่เข่ามันก็ลิบไปแหละ
ถ้ามันถอนแล้วน้ำ ฝนตกใส่ก็ยังเป็นตะเภาเนาะ
โอ้โอ้
รีบ
อืม
ในตารางเพียงพอน้องบิวยังเพียงหัวเข่า
บ่อืมหวังน้ำท่วมเมื่อกี้นี่นะ
ก็เลย
แม่น
โอ
ก็เลยแก้ไข้ว่าเออเห็นนาแซงเฮาก็เออก็บ่ว่าเฮ็ดนาแซงเอา
น้าแจ้งค่ะมันบ่ย่านน้ำท่วม
อื มอืมๆๆแม่น
แน่นอนนาแซง
แน่นอนได้แน่นอนเฮาก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยได้
อืม
ใส่กับบ่หลายดอกนาเฮาเพราะว่ามันเป็นนางามน้ำ
เพราะว่าน้ำมันท่วมอยู่เนาะมันสิ
ไหลลงมาแม่น
เออน้ำมันท่วม
งามได้คันนาน้ำท่วมแล้วสิงาม
เพราะว่า น้ำบ้านน้ำนา
ตอนเขาคั่วหมอคั่วหมูแท้นะมันก็ไหลลงมาใส่นาเฮา
อืม โอ
มันก็งาม
้
อืม
เฮาก็ใส่ปุ๋ยบ่หลายมันก็ได้อยู่
เพราะว่า ลงประตูเขาเฮ็ดแปะคลองแล้วมันง่ายในการเอาลงแบบเออเขามีแต่อยากเอาลงเอาลงมัน
เอออืมๆ
ใช้น้ำขังไว้
ตอนเขาเอาน้ำมาเขาก็เอาไป
บัดนี้สิหว่านหรือสิดำเอาหรือแนวใด
นาแซงเพิ่นว่าหัวหน้าว่าสิหว่านเอาเพิ่นตะบ่าวเพิ่นว่าสิ
หวานกับดำ
เพราะว่า
เอาหว่าน
ตัวใดได้กว่ากัน
ตัวเฮาอันหวาน
หว่านนี่คิดว่า
หวานปีกายนี่หวานกับดำ สองไห่ไห่สำคัญเลยตัวหนึ่งหวานตัวหนึ่งดำ เลยข้าวหวานมันสิได้หลายกว่าข้าวดำหน้าหวานได้27หน้าน่ะได้32
อื มเพิ่นว่า อื
หน้าดำหน้าหวาน
ม
เพราะว่าอันกกมันอยากห่างๆเฮาดำหั้นนะ
มันก็ดีแล้วหวานเอาง่าย
อืมอืม
บัดเฮาหว่านผัดกกมันหลาย
คะแนน คะแนนคะแนนใส่ใจคันหว่านเฮาต้องใส่ใจมันคือแบบ พื้นที่มันเฮาต้องเฮ็ดให้มันเป็นระเบียบเนาะมันจังได้เพราะว่าเฮาเอาน้ำมาใส่ปุ๊บน้อยน้อยหนึ่งน้ำมันจะทั่วเบิดหญ้ามันจะบ่เกิด
โอ
คันเฮาบ่ใส่ใจบ่
้ บอกคันแม่นว่าหญ้าบ่เกิดมันก็งามแน่เนาะข้าวหน้าหว่านน่ะเนาะ
แม่นแหละแม่นแหละคันน้ำทั่วแล้วนะเฮาปล่อยน้ำเข้ามาในพื้นที่มันแล้วมันเต็มเพือกบาดเดียวแหละมันทั่วกันหมด
อืม ตัวสูงตัวต่ำเนาะ
เออมันจะบ่เป็นหญ้าคันมีตัวสูงตัวต่ำแล้วเฮาบีบน้ำใส่กันแหละตัวสูงอ่ะมันจะบกไว้ก่อนแล้วมันจะมีหญ้าเกิดขึ้นทันทีเลย
แม่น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 
เพราะว่าก็ลองเบิ่งปีกายเด็กก็เฮ็ดก็เออ
อื
ก็ได้ผลอยู่เพราะว่าหญ้ามีน้อย
มอืม เพราะว่านางงามอยู่แล้วเนาะพี่น้องหว่านเอาเออมันก็สบาย
ว่านาแซงนี่เฮาซ้ำกันกับเฮาแต่งเอาก็
เจ้าสิหว่านเดือนไหนนี่
12เพลงเพิ่นว่า
12เพลงแล้วเกี่ยวเดือนใดบัดนี้
ประมาณช่วง
เดือน 4
เดือน 4ต่อใกล้ๆจะฮอดสงกรานต์นี่แหละ
ใกล้ๆเดือน4ต่อเดือน5
ประมาณ
ข้าวอัน
เนาะ
เออ
ดอกคำอันดอกคำ11น่ะมันสิดอได้
โอ
มัน้ จะไวแน่น้อยหนึ่งข่าวดอกคำ11ฮะคันซีโน่11มันจะแก่เวลาไปอีกน้อยหนึ่ง
อืมๆๆๆ อืมอือๆๆ
หลังสงกรานต์จะได้เกี่ยวโลดคันดอกอันพาซิโน่11ฮะ
อือๆๆๆ
คันดอกคำ11แหละจะได้เกี่ยวก่อนสงกรานต์
อืม
ไล่นกในกระยามันบ่เป็นหยังประหยัดน้ำพี่น้อง
ข้าวกับน้ำข้างเพิ่นว่า
ฝนตกแต่ก็น้ำท่วมโลดนี่
โอ้
เฮา
<coughs> ของหน้าต่ำเนาะ
ก็สิร้องเพลงแบบมันชาว
แม่นแหละ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ติ๋วฮ้องเลยพี่น้องไอ้ถ่วงบ่ถ่วงพญาแม่มันเลย
<laughs> แบ่งซาวน่ะเว้ย
แม่นแหละ
นี่พี่น้องแบ่งซาว
ผ้าเอ้ยผ้าถ่วงบ่ถ่วงพญาแม่มันแหละ
ให้พอน้องบิวนี่แหละเป็นคนเฮ็ดแม่ก็เฒ่าเลยให้เพิ่นเป็นคนเฮ็ด
อืมบ่าวใต้พ่อน้องบิวเนาะ
แม่น
ผู้หนึ่งไทยผู้หนึ่งก็ว่านให้
บ่าวตายกำลังเถื่อเพิ่นก็ไปหาแต่เก่าหาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นก็ไปหาเงินหาคำมาซื้อบุญซื้อปุ๋ยให้
แบ่งกัน
อืม
ผู้หนึ่งก็ไปหาผู้หนึ่งก็เป็นผู้เฮ็ด
ผู้หนึ่งก็ เฮ็ดนาแล้วก็ ผู้หนึ่งก็เป็นต้นทุนให้เนาะ
โอ
คือ้เฮาผู้เฮ็ดนี่ก็ต้นทุนก็บ่มีแล้วคันบ่อาศัยน้ำน้องน้ำนุ่งเพิ่น
อืม
น้องนุ่ง
บัดนี้ปีนี้ก็ซอยกันเฮ็ดเฮ้ยปีนี้ก็ได้
เออก็บ่ว่ากัน
ผู้ไทยผู้ว่านมันจั่งแล้วไว
แม่นแหละ
ผู้ไทยผู้ว่านซอยกันเฮ็ดกันสร้างเนาะมันจั่งแล้วไวเนาะไผเฮ็ดไผก็
มาน้องเดือน
โอ้น้องเดือน
เมื่อย
บ่มาบ่น้องเดือน
นี่กลายไปกลายมาน้องเดือน
<coughs>
ยิ้มบ่มีแขว
แบบน้องแก้มบุ๋มเลยเนาะ
เว้าเป็นเด้
อืม
วันนี้เพิ่นมา เอาหัวผ้าเพิ่นก็กินไป แห่นกินไปนำ
แถวเพิ่นบ่ได้มีแบบกินอันตัวอ่อนมันได้ยำเพราะมันหวานเนาะกินแหละ แม่ว่าอยู่กินแถวบ่มีจังว่าก็เจ็บ เอายา
สิปานอันตอนขึ้นเฮือนนั่นน้องแก้มบุ๋มไปลักกัดขาน้องอันอาเนยน่ะซ้ำเบิดเบิดสองขา
เป็นห้อยแขวมันวืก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 มันเป็นห้อยแขว
บัดไปถามว่าผู้ใดกัดผู้ใดกัดหาคนกัดเบิ่งห้อยแขวโอ้ยมีผู้เดียวว่ะในเฮือน
เบิ่งห้อยแขวก็ฮู้
<laughs> อืม
เป็นสัญลักษณ์แล้วที่
มีผู้เดียวว่ะ น้องแก้มบุ๋มว่าซั่น
ทั้งลมมาเต็มอยู่ทั้งลมมาทั้ง
พอไปจี้ถามว่าแม่นน้องแก้มบุ๋มอีหลีแล้วก็หัวแหละ
อุ้ยอุ้ย
กัดบ่ได้เลยน้องอันนี้ต้องบอกเลย
พอน้องอันนี้เราว่าเป็นแล้วเดี๋ยวนี้นะเฮ็ดเราบ่ได้ดอก
บุ้มนั่นบุ้มนั่นแหละ
น้องอเนย
เราว่าโอ้ยตาเป็นตาแพงอยู่แต่เลยว่ะ
อยากโทรหาผู้นั้นอยากโทรหาผู้นี้เพิ่นอยากเว้าแต่ว่าเพิ่นเว้ายังบ่เป็นดอก
ว่าดังๆว่าก็คอยๆก็ได้
เว้าได้แต่บิ้วบิ้วหั้นแหละ
เพิ่นให้ก็ตายดิ
แม่น ตายมาแล้วเพิ่นก็ว่าแหละ
ขี่รถใกล้เพื่อนเพื่อนก็อยากหายได้
เมื่อบ่าวตายมาน่ะไห้นำเคยขี่รถนำบ่าวตายเด้นึกว่าบ่าวตายสิไปไส ไห้กากากนำก้น คลิปนี้เราก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย
แต่พอแล้วจังเห็นหนังอยู่ในโลก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำนำโชคเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายด
สวัสดีพี่น้อง
ี
น้อง